สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea คุณอยู่กับผม My อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามจากคอมเมนต์เกี่ยวกับเอเลี่ยนที่มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับ ข้อแรกมีคนถามเข้ามาเยอะมากๆ ว่า xenomorph มาเจอกับ Predator ได้ยังไง งั้นผมขอเท้าความกลับไปอีกนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าเราต้องรู้ก่อนว่า xenomorph มีต้นกำเนิดมาจาก Ridley Scott พี่แกเป็นคนกำกับหนังระดับตำนานมาหลายเรื่อง เช่น Gladiator Blade Runner Kingdom of Heaven เยอะแยะเต็มไปหมดครับ ถ้าอยากรู้ว่าพี่แกกำกับเรื่องอะไรมาบ้าง ก็ลองไป Google หาเอาดูนะครับ แล้วในเอเลี่ยนภาคที่ 1 ปี 1979 ลุง Ridley Scott ก็เป็นคนกำกับ ภาคแรกไม่มี Queen Alien นะครับ Queen Alien เกิดจากผู้กำกับที่ชื่อว่าเจมส์คาเมรอน ผมคิดว่าทุกคนคงรู้จักเจมส์คาเมรอนอยู่แล้วมั้ง พี่แกก็ดังจัดๆ ในความคิดผมนะ เอเลี่ยนคือตัวละครตัวละครหนึ่งที่ค่ายหนังหรือผู้กำกับ เอามาตีความใหม่ ให้มันดูเหมือนว่ามีความเชื่อมโยงกันกับของเดิมก็เท่านั้นแหละครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะสังเกตได้เลยนะ ในหนังของเอเลี่ยนตั้งแต่เอเลี่ยนภาค 1 ถึงภาค 4 Prometheus Alien Covenant ไม่มีการพูดถึง Predator เลยแม้แต่ภาคเดียว มันจะมาเจอกันตามอีเวนต์เฉยๆ แบบ Alien vs Predator ทั้งภาค 1 ภาค 2 เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะแรกเริ่มเดิมทีมันไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกันไงครับ จนมีสำนักการ์ตูนชื่อ Dark Horse Comic ออกหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 36 จับ Predator มาสู้กับ xenomorph และในเวลานั้นมีหนัง Predator ภาค 2 ปี 1990 ออกฉาย ซึ่งมีอยู่ฉากหนึ่งภายในหนังอ่ะมันจะมีกะโหลกของ xenomorph แขวนอยู่ เป็นของสะสมของเจ้า Predator พอกระแสดีผู้คนสนใจ หลังจากนั้นทั้งสองเผ่าพันธุ์ก็เลยได้มาตีกันใน avp1 ที่ผมเล่ามาซะยาวยืดขนาดนี้คือไม่ต้องซีเรียสนะครับ อยากนับภาคไหนนับได้เลย เอาแบบที่เราสนุกคือโอเคหมดอะเพราะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าใครถือลิขสิทธิ์สัญญา หรือพูดง่ายๆนะ เงินนะครับเงินน่ะเข้าใจไหมคำว่าเงิน ส่วนบางคนถ้าจะนับย้อนยัน comic ก็ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นตามสบายเลยครับ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะ ใน comic อ่ะมี Engineer สู้กับ Predator ด้วยซ้ำลองไปหาอ่านกันดูได้นะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับ ถ้าตาม Ridley Scott ไม่มี Predator ถ้านับตาม comic มี Predator ครับ แค่นั้นแหละ อีกเรื่องหนึ่งที่ถามเข้ามาเยอะคือ Space Jockey กับ Engineer เป็นตัวเดียวกันไหม ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่เป็น มันก็ใช่อีกนั่นแหละครับ เพราะคุณจะเห็นได้จากเอเลี่ยนปี 1979 สิ่งที่เรียกว่า Space Jockey ดูตัวใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกับ Engineer ใน Prometheus ยิ่งสำหรับคนที่นับใน comic ด้วยนะ จะบอกว่าไม่เป็น Engineer อย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่ดูเหมือนงวงของ Space Jockey ดูเป็นอวัยวะไม่ใช่หมวก แล้วทำไมผมถึงคิดว่าเป็นตัวเดียวกันน่ะหรอ เพราะโดยส่วนตัวต้องย้ำนะครับว่าโดยส่วนตัว ผมคิดว่าเขามีความพยายามจะเชื่อมโยงกัน เช่นฉาก Engineer ขึ้นบังคับยาน แล้วสวมหมวก เหมือนพยายามจะบอกแล้วว่ามันคือตัวเดียวกัน อีกทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องบังคับยานก็ดูเหมือนกัน ส่วนคนที่คิดว่าไม่เป็นก็จะบอกว่า Engineer อาจจะทำอุปกรณ์เลียนแบบ ให้มันมีความละม้ายคล้าย Space Jockey ทีนี้ก็แล้วแต่คนฟังแล้วล่ะครับ จะเชื่อแบบไหน ผมมีหน้าที่ให้ข้อมูล ถ้าคิดต่างก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงมาทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ว่าคิดเห็นกันยังไงบ้าง ถ้าคนไหนผมไม่ได้ตอบเมนต์ผมจะกดหัวใจนะ ว่าอ่านแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมตอบเมนต์ทุกคนไม่ไหวจริง ๆ มันเยอะมากๆครับ ผมขอฝากเพจ Facebook MineArea ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะมาไลฟ์ทุกวันศุกร์วงเล็บ ถ้าฝนไม่ตกหนักจนไฟดับอะนะ ในไลฟ์จะมีเล่นเกมเรื่อยเปื่อย แต่ผมเน้นคุยมากกว่าครับ ยังไงก็อย่าลืมมาแวะเวียนทักทายกันได้นะ ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย ถ้าคุณเป็นแฟนหนังซอมบี้ปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ